จักรยานเสียกลางทาง เช้าวันหนึ่ง เด็กชายเอฟปั่นจักรยานไปโรงเรียนตามปกติ ลมเย็นๆพัดผ่านใบหน้า เขารู้สึกสดชื่นและสนุกกับการปั่นจักรยานของตัวเอง แต่แล้ว แกร๊ก ล้อหลังของจักรยานติดขัด เอฟพยายามปั่นต่อ แต่จักรยานไม่ขยับ เขาลงจากรถและมองดูด้วยความงุนงง ขณะนั้นเอง ชายคนหนึ่งเดินผ่านมา เอฟลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนตัดสินใจเรียกเสียงใส คุณลุงครับ จักรยานของผมเสีย ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมครับ ชายคนนั้นหยุดเดิน มองจักรยานของเอฟแล้วยิ้ม ไหนดูสิหนู อ้อ โซ่หลุดนี่เอง ชายคนนั่งลง จับโซ่ขึ้นมาเกี่ยวกลับเข้าที่ แล้วหมุนล้อให้แน่ใจว่ามันใช้งานได้ ลองปั่นดูสิ เขาพูดพร้อมลุกขึ้นปัดมือ เอฟรีบขึ้นจักรยานแล้วลองปั่น มันกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม ดวงตาของเด็กชายเป็นประกาย ว้าว ขอบคุณครับคุณลุง เอฟยิ้มกว้าง ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ ไม่เป็นไร คราวหน้าถ้าโซ่หลุดอีก ลองดูก่อนนะว่าต้องเกี่ยวกลับยังไง เอฟพยักหน้ารับครับ ผมจะลองทำเองก่อน ขอบคุณอีกครั้งนะครับ จากนั้นเขาปั่นจักรยานไปโรงเรียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความดีใจและความรู้สึกขอบคุณ